ที่นี่วัดพระพุทธบาทภูพานคำครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ จะพาทุกคนครับ ขึ้นไปจารึกแสวงบุญครับ ข้างบนภูเขานะครับ ข้างบนภูเขานี้ก็จะมีพระสีขาวครับ องค์ใหญ่โตมโหฬารมากๆครับ สวยเด่นสง่ามองเห็นแต่ไกลครับ อยู่ที่ริมครับ ริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ฉากหลังก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ สวยสดงดงามขนาดไหน เดี๋ยวตามพี่วุฒิขึ้นไปดูนะครับ เราขับรถขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับ พี่วุฒิไม่ได้จอดข้างล่างนะครับ คนที่ไม่เคยมาครับ ขับรถทางเข้าวัดมา ครึ่งทางก็จะเห็นเป็นบันไดพญานาคนะครับ บันไดพญานาคนี้จะมีทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้นนะครับ เดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็จะมาถึงหน้าพระนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราครับ สวครับ ก็เดินขึ้นมาไม่คงไม่ไหวแน่ๆครับ แต่พี่วุฒิไหวนะครับ สบายๆครับ แต่ก็เลยขับรถขึ้นมาเองครับ ขึ้นมาบริเวณฐานขององค์พระนี่นะครับ จะมีที่จอดรถจะมีห้องน้ำสะดวกสบายมากๆครับ แล้วเราก็ค่อยๆเดินขึ้นมากราบนมัสการองค์พระใหญ่ครับ พระสีขาวครับ ซึ่งอยู่บนภูเขาสวยเด่นมองเห็นแต่ไกลนะครับ ฉากหลังเป็นทะเลสาบ อุบลรัตน์นะครับ นี่คือ วัดพระบาทภูพานคำครับ เดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปใต้ฐานพระด้านในนะครับ เข้าไปทำบุญครับ เข้าไปทำบุญเข้าไปถวายสังฆทาน ไปเสี่ยงเซียมซีครับ ด้านในนี้ฮะก็จะมีพระหลวงพ่อใหญ่ครับ หรือว่าพระพุทธชินราชครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นประธานอยู่ใต้องค์พระ ใหญ่แห่งนี้นะครับ เข้ามาทำบุญตามศรัทธานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ วันนี้อยู่ที่อำเภออุบลรัตน์ครับ ใกล้ๆกับเขื่อนอุบลรัตน์ครับ จังหวัดขอนแก่นครับ เรามาจารึกแสวงบุญครับ มาทำบุญสร้างกุศล แล้วอย่าลืมกดติดตามพี่วุฒินะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ วันนี้ครับอยู่ที่วัดพระบาทภูพานคำครับ จังหวัดขอนแก่น